นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้เห็นนัทปิ่นโตเนี่ยมากาชาการ์ดให้คุณดู เพราะอะไรเหรอ เพราะผมเบื่อไงแล้ว ผมไม่รู้จะเล่นการ์ดอะไร การ์ดที่เคยเล่น มันก็มีปัญหามากมาย แต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วพร้อมกับการ์ดที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยได้เล่นแล้วสนุก แล้วเป็นการ์ตูนที่ผมชอบอยู่แล้ว ที่สำคัญคือราคาถูก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการกลับมาของผม ผมมากับเกมที่มีชื่อว่า Haikyuu Vobaca Break นะครับ Haikyuu การ์ดเกมนั่นเอง ใครดูการ์ตูน Haikyuu กีฬาวอลเลย์บอลน้องฮินาตะ ผมบอกเลยว่าการ์ดนี้ฟินแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ต้องเล่าไปก่อนย้อนความไปก่อนว่า Haikyuu จริงๆ เคยมีการ์ดเกมมาก่อนแล้วตั้งแต่ปี 2014 ดูมีความรู้ search อินเทอร์เน็ตเอา อันนี้เวอร์ชัน2025 เป็นการ reboot ซึ่งเขาให้อาจารย์นักวาดเนี่ยเป็นคนมาวาดการ์ดให้เพิ่มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลายเส้นทั้งหมดในการ์ดอ่ะมันจะเป็นลายเส้นของอาจารย์จริงๆ แล้วก็มีการ์ดจากมังงะลายเส้นมังงะซึ่งแบบสวยมาก มีการ์ดลายเซ็นด้วยนะ มีการ์ด run number มีการ์ดลายเซ็นจากอาจารย์นักวาดด้วยนะครับนักพากย์อะไรเงี้ยน่าสะสมสุดๆ มี starter deck ตอนนี้คือมี 2 deck คือคาราซึโนะกับเนโกมะก็เป็นศึก Battle of Dumpster ใช่ไหมกองขยะศึกกองขยะนะนี่ starter นะ2 deck นะแต่ใน booster นี่ที่เราจะมาเปิดกันวันนี้เนี่ยมีตัวละครมากมายที่คุณคุ้นเคยจากหลายโรงเรียนมากๆ ซึ่งสามารถทำ deck ได้เช่นกัน และวันนี้ครับผมจะมาเปิดให้คุณดู2บล็อก starter ไม่ต้องดู starter ไปดูในอินเทอร์เน็ต ผมจะเปิด booster เพราะมันเป็นเรื่องของการกาชา และแน่นอนเทพกาชาอย่างนัทปินโตตามหาแค่ 2 อย่างเท่านั้น 1. การ์ด run number ซึ่งมีจำนวนจำกัดในโลกใบนี้ มันอยู่ที่นี่แล้วแหละกล่องหนึ่งกับอีกประเภทหนึ่งคือการ์ดลายเซ็นซึ่งราคาสูงถึงหลักหลายพันหลายหมื่นก็มี เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนจะไปเปิดนะครับ วันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากร้านการ์ดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในย่านบางใหญ่ Penguin Card Game ครับ เวลาผมเล่นการ์ดอะไรหรือผมจะหาอะไรก็ตาม ผมจะทักไปที่ร้านนี้เสมอ เพราะว่าพี่เขาใจดี พี่เขาดูแลเรามาอย่างดีเสมอ ที่สำคัญตามหาของให้เราได้ pre-order ก็คือแบบคุยกันง่ายมาก ถ้าคุณเคยเล่นการ์ดคุณจะรู้ว่าปัจจัยสำคัญในการเลือกร้านการ์ดเนี่ยมันก็คือ 1. เจ้าของร้านต้องอัธยาศัยดี เป็นผู้ใหญ่อบอ้อมอารีเข้าใจเรา ซึ่งร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่ดูแลร้านหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยนิสัยดีทุกคนน่ารักทุกคน อันนี้เป็นจุดแรกเลยที่พี่เลือกร้านนี้ 2. เวลาคุณหาร้านการ์ดเล่น คุณต้องหาที่ที่มันแบบว่ามีพื้นที่มี space ให้เรารู้สึกว่าเอ้ยไปนั่งแล้วมันสบาย ร้านนี้ร้านใหญ่ที่โอ่โถงไม่เบียดเสียด มีของกิน นอกจากมีของกินขายแล้วยังมีโซนเล่นเกมด้วยแบบถ้าคุณเบื่อเล่นการ์ดคุณไปพักเล่นเกมเขามีเครื่องเกมต่างๆนานาให้คุณเล่น มีบอร์ดเกมแอบอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแบบมีทั้งการ์ดมีทั้งบอร์ดเกมมีทั้งเกม แล้วมีเพื่อนดีๆ รอคุณอยู่ แวะไปครับ community ดีๆสำหรับคนเล่นการ์ดย่านบางใหญ่ Penguin Card Game ครับผม และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเปิดการ์ดกัน คุณจะได้เห็นแต่การ์ดแล้วนะ ไม่ได้เห็นหน้าผม แต่คุณจะได้เห็นการ์ด run number มาดูกันดีกว่าครับ กล่องแรกเอาทีละกล่องนี่เรื่อง rate การ์ดใดๆเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะ เพราะว่าผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ มีของดี rate การ์ดดีอยู่ เคยไปดูเขาเปิดมาแล้ว 1 กล่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด 18 แพ็คแพ็คละ 6 ใบ แล้วทุกแพ็คเนี่ยจะมีการ์ดฟลอยอยู่ แต่ว่าจะมีการ์ดที่เราตามหาไหม อันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ทุกๆบล็อกเนี่ยเขาจะมีการ์ด promo นะซองสีดำอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจมี 6 แบบ แต่ว่าจะมีซองละ 1 ใบเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่นัทได้อะไรในการ์ด promo การ์ด promo ใบแรกครับ ไม่เคยเห็นการ์ด promo เลย ออกมาเป็น ชึบ คางเงยามะนะครับ ซึ่งใบ promo มี 6 แบบด้วยกันนะครับ นี่ใบแรกเข้าทีมผมแล้ว ผมเล่นคาราซึโนะอยู่ ต่อมาได้เวลาไฮไลท์ 18 ถุง 18 หนาว ไปกันเลยทีละซองนะครับ ซองที่ 1 ได้ตัวอะไร หรือว่าจะได้ของดีๆเลยหรือเปล่า อาจารย์ของโรงเรียนอะไรจำชื่อได้ไหม ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ครับ และใบฟลอยคือ ว้าว มีคนกรี๊ดหลังกล้องนะครับ เคนมานะครับ อันนี้เป็นตัวโปรดของคุณฟิลเขาโอ้โห ออกใบแรกเลยเหรอ สวยไหมเคนมานะครับ มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ การ์ดสวยนะ rate ดี rate ดี อันนี้นี่ก็วับแวบอีกใบหนึ่งนะฮะ เท่ากับว่าเนี่ยเขามีวับแวบประมาณซองละ2ใบ โอ้โห มือดีว่ะ อ่ะ พวกนี้เราแยกเลยนะ การ์ดไม่ rare ผมแยกไว้ก่อน แต่ผมจะแยกเป็น tier ไว้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ กระดาษหนามากเลยอ่ะ ชอบ แต่เห็นบอกว่าจะมีอย่างเงี้ยประมาณ 3 ตัวนะ ใน1บล็อกนะ ออกมาแล้ว1นะ การ์ดสวยๆแบบนี้ ต่อไปนะครับโอเคนะ ไปที่1ที่2ไปที่3และ ฮินาตะนะครับ ใบนี้ใบใช้ของคาราซึโนะ ซึ่งแน่นอนนะมันจะมาอยู่กับผม แล้วก็อีกใบหนึ่ง นี่แก๊งนี้ นี่เป็นการ์ด rare การ์ด rare ดูดีดูดี ไม่แย่ ซองที่3ขอตัวใช้ผมบ้างดิ คุณได้แล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ โอเคครับ1 2 3และ การ์ดอีเวนต์ป่ะ ไม่ใช่ การ์ดตัวละครโอ้แล้วก็พี่โอยตัวเสิร์ฟ ใครที่ชอบทีมนี้นะครับ ตัวนี้เสิร์ฟแรงมาก เสิร์ฟ5นะเนี่ย เสิร์ฟ5เวอร์มาก อ่ะ ผมซ้อนเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่งงนะครับ เราโฟกัสที่ของพวกนี้ แล้วก็รอ run number อีกสักใบ ต่อมาครับ อุ๊ย เห็นขอบแวบๆเมื่อกี้1 2 3 และ กูต้องยืนลุ้นด้วย อุ้ย นี่ไงนะ เขาชื่ออะไรนะคนนี้จำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกันแต่เขาเป็นตัวที่ตบหนักมากนะเก่งไป Inter High ทุกปีนะครับแต่ว่าโดนคาราซึโนะดึงไปก่อนปีนี้อ่ะโอเค ก็ เท่เท่แล้วก็นี่ครับเฮ้ยทำไมเนโกมะมันออกเยอะจังวะคาราซึโนะกูอยู่ไหนเนี่ยต่อมาครับจะเดินมาแล้วซึกิชิมะเคนะครับ ชึบ จาน แล้วก็นี่พี่แฝด และ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยออกจริงเหรอ
ทำไมออกฮิเรตะ
เฮ้ย ออกลายเซ็นครับ
สวยมาก
แล้ว ใบนี้หลายหมื่นเยนนะอุ้ยคุณ
ขอดูบ้างดิ
ไม่ใส่ซองก่อน
ขอดู
ใส่ซองก่อนเดี๋ยวก่อนขออนุญาตใส่ซองก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นรอยหูมันนี่คือการ์ดลายเซ็นนะครับก็คือจะเป็นลายเซ็นของอาจารย์แล้วก็ลายเซ็นของไม่แน่ใจนักพากย์หรือว่าอาจารย์
แต่ใบนี้สวย โอ้โคตรสวยเลยอะ
เป็นไงล่ะผมบอกคุณแล้ว
ออกเฉยเลย
ว่าน้องต้องมาไม่ลายเซ็นก็ run number ต้องมาสักใบฮินาตะว่ะ
ขายไม่เดือไปเล่น
ขายไหมนะไม่รู้ครับแต่เล่นคาราซึโนะอยู่อาจจะเป็นตัวเก็บสะสมนะจริงๆไม่ควรไปใส่ deck เพราะว่าการใส่ deck เราเล่นบ่อยเดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวใส่ top loader ดีๆนะครับแม่งเอ้ยเอาเว้ยดวงมาวันนี้ดู มาต่อโอเคอีเวนต์คาราซึโนะ และ อาซาฮีว่ะ อันนี้อยู่ในทีม All Star นะครับซึ่งเราไม่ได้เล่น
เย้
ครับผม
ของใช้เนโกมะ
จะโกมะมาก็จะยิ้มตลอดสวยนะฟอยด้วยนะครับแบบแบบพอแล้วนี่ อิ่มแล้ววันนี้อิ่มแล้วได้จริงอะไรจริงคือต้องบอกว่าลายเซ็นไม่ได้ออกง่ายๆนะครับ carton หนึ่งเนี่ยมีประมาณ 2-3 ใบเท่านั้นนะแล้วอยู่ที่บล็อกนี้นะครับผมเห็นสีเลเซอร์ใหม่แล้วคุณใช่1 2 3อุ้ย
อุ้ย
มือพรวดไปอุ้ย พรวดหมดเลย โอเคก็เป็น2คนนี้ยังไม่ใช่เลเซอร์มากเป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับต่อมา1 2ลิเบโรของเนโกมานะครับ3และ โอเค ให้กูบ้างให้กูเล่นบ้างคาราซึโนะนะครับมาแล้วกับทีม All Star ของเขาต่อไปครับกล่องที่เท่าไหร่วะไม่ได้นับแล้วอะไปเรื่อยแล้วตรงนี้
เหวอตั้งแต่เห็นการ์ดลายเซ็น
จริงไม่คิดว่าจะออกจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โม้1 2 3นะ
เอ้ย
และ4และ อันนี้คือ rare แล้วนี่คือคาราซึโนะนะโอ้ยเท่ว่ะยูวะเนี่ยใบเนี้ย
พี่โนยะ
โคตรเท่เลยวานิลา receive 6รับได้ทุกลูกบอกเลยต่อไปอ่ะต่อครับ1โอ้ยเท่ใบนี้
อืมสวย
2เห็นป่ะเห็น art ของทุกใบนะครับรู้สึกว่า art มันเป็น art ที่แบบตรงต้นฉบับใช้คำนี้นี่อาจารย์เนโกมะ แล้วก็ฟรึมเนโกมะเอ้ยอะไรนักหนาวะการ์ดเนโกมะมันเยอะไปปะต่อมาครับไปต่อเลยนะครับ หนุ่มๆชอบมีการ์ดฟอยล์ด้วยนะไม่รู้ออกเปล่า นี่ตัวบล็อกของ โอเคมาแล้วฮินาตะนะครับผม ซึ่งเป็นการ์ด rare การ์ดระดับไม่รู้เรียกว่าระดับว่าอะไรมันต้องมีบอก HV นะครับเป็นว่าสวยสวยไหมการ์ดสวยเลยอ่ะใช้คำนี้แล้วกันมีลายเส้นทองมีแบบขอบตัดเลเซอร์ใดๆเท่ากับว่าเราก็ได้ฮิมา2ตัวแล้วนะ2ฮิ
เดี๋ยวไปนี้อย่างเวอร์เลย
ฮิลายเซ็นด้วยแต่อันนั้นเป็นการ์ดวานิลานะครับมันไม่มีความสามารถแต่คือมันมีราคาความสามารถมันคือรวยนะครับเป็นการ์ดรวย
มันรวยเหรอ
เรา หรือมันไว้บนนี้ดีกว่านี่จะได้แยกระดับชัดๆต่อไปแฝดอีกฝาหนึ่งมาแล้วนะครับ ชึบแล้วก็ไอ้แก๊งเนโกะแม่งมาเยอะเหลือเกิน เฮ้อนี่ All Star แม่งมาอีกแล้ว
ว้าว
ชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้
เนโกชิมะป่ะมานะครับทำไมการ์ดเนโกะออกเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมจะปั้น deck เนี่ยผมปั้นไม่ได้นะถ้าผม <laughs> ได้ลายเซ็นก็ปั้น deck ไม่ได้นะแต่เนโกะออกเยอะมาก มันอวยป่ะวะ มันอวยคุณน่ะ
อืม
รู้ว่าคุณเล่นมันก็ออกให้คุณเยอะเหลือเกิน โอเค มา ต่อกัน โอ้ยวันนี้เท่จัง สองนักบล็อกและ โอ
โอ้
โอเคครับ พี่คนนี้เขาชื่ออะไรนะ
จำชื่อมันไม่ได้
รู้แต่มันเก่งนะ
เก่งเก่งเก่ง
มันเป็นอ่ะแต่ละ deck มันมีความสามารถไม่เหมือนกัน deck นี้เป็น deck ที่เขาเรียกว่าต้องสะสม energy เพื่อเล่น แต่ตบแรงมาก ตบแรงมากๆนะครับ
หมดแล้วมัน
ไม่รู้นะเรา
อันนี้น่าจะมาแทนการ์ดมังงะป่ะ
ใช่ไหมไม่รู้ ยังไม่หมดนะ น่าจะมี run number อีกใบหนึ่ง
Run Number อยู่กล่องนู้น
ให้มันอยู่จริงเหอะนิโกมะนะครับ แม่งมาอีกแล้ว นิโก กำแพงเหล็ก นี่ ผู้จัดการในโกะปะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ผู้ช่วยพุชโอเคครับ
วายซึกี้
สกี้นะครับ
โอ
โอเค้ คางิยามะ
คาเงยามะ
มา ให้กูหน่อย ให้กูเล่นได้หน่อย ต่อไปลอคาน่าบล็อกละ 4,000 อันนี้บล็อกละ 1,400 เปิดอันนี้ได้3บล็อกอะได้ลายเซ็นด้วยประเด็น อุ๊ย ดีงามนะใบนี้ และ deck พีโอนะแล้วก็ว้ายนิโก เบื่อหน้ามัน ต่อไป นี่เราก็ได้เห็น rate ชัดๆแล้วนะว่าการ์ดระดับเคลือบทองเนี่ยมากี่ใบ แล้วก็มีลายเซ็นแนบมาอีกใบหนึ่งนี่เหมือน PA อะครับใช้คำว่า PA ก็ได้นะครับ Parallel Art นะอัน2บล็อกกันเก่ง3และ มาหน่อย เท่ว่ะ
ใช่
มันเท่จังวะ1โอเคซึกิชิมะ2โอ้ยปิดกอง2 3 4เท่จัง นี่ฮะ ใครวะ
ไม่รู้
โรงเรียนสีเขียวนี่ใครนะ สุดท้ายครับ นี่ก็จำชื่อโรงเรียนไม่ค่อยได้นะ เพราะดูทิ้งไว้นานแล้ว แบบดูจนถึงตอนล่าสุดแล้วมันก็ยังไม่ออกซีซั่นใหม่สักทีซองสุดท้ายของ box แรกนะครับผม มา1 2 3 และ อาจารย์ ทีม All Star เขาเล่นกัน
โอ
เอ๊ะ
้
อ๋อ
สวยสวยใบนี้สวย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็น parallel ที่ เป็นวานิลาที่ดูดีต้องใส่ตบ3รับ5ไม่เบานะฮะ และนี่คือผลประกอบการของบล็อกแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกบล็อกเนี่ยจะมี rare หนึ่งแล้วก็เป็นไม่ใช่ว่า rare ใช้เป็นว่าฟลอยนะการ์ดฟลอยที่แบบว่าเคลือบมาเนี่ยซองระบายอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นเหมือนแบบ laser print ที่แบบว่าแวบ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 แบบเนี้ยทุกซองเลยนะครับ รวมถึงอาจจะได้ระดับนี้ ซึ่งในบล็อกแรกเราได้มา4ใบ ถือว่าโอเคบล็อกแรกนี่คือโอเคมากๆเลยอ่ะมาดูบล็อกที่ 2 กันครับ ว่าผลประกอบการจะเป็นอย่างไร ต่อมาบล็อกที่ 2 นะครับผม ลายเซ็นนี่มันหอมหวานจริง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องมานั่งประดิษฐ์ประดอยแล้ว กล่องนี้เรา แงะก่อน1นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเราออกมาเลย promo เดี๋ยวดูว่าได้ promo ใบไหนนะครับ promo รู้สึกจะมีเหมือนมีฟลอยด้วยนะ แต่เมื่อกี้ไม่ฟลอยเนาะ promo ใบนี้คือ
ฮินาตะ
ฮินาตะนะจ๊ะ promo ฮินาตะ
ทำไมมีแต่คาราซึโนะอ่ะ
ไม่รู้จ้าซองที่1ของบล็อกที่2ครับ เรากำลังตามหา run number ตัวเลขปริศนาจะได้มีบุญเห็นไหม คือถ้าออกในนี้หมดนี่เวอร์มากนะ เวอร์มากจริง2 3และ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร โอเค เราแยกแบบนี้ต่อมาครับ ไป1 2 3และ โอเคพี่เขามาอีกแล้ว นะครับ ประมาณนี้ยังไม่ออกการ์ดระดับสูงนะตอนนี้นะคุณอยากได้ลายเซ็นของเคนมาเหรอ
ไม่ได้แล้วแหละ
ไม่รู้นะไม่แน่เราไม่รู้ rate ไง1 2 3และ 10นะครับ โอเค
ทำไมมันเงียบเหงาจังเลยบอกนี้
มันอยู่ล่างๆหรือเปล่าเพราะบล็อกเมื่อกี้มันอยู่บนๆกับกลางๆต่อมาครับ1 2 3และ พี่แฝดนะครับ มาบ่อยเว้ย มาเงียบๆนะซองนี้นะบล็อกนี้มันแบบว่าดูเงียบๆแบบนี้ไม่มาเลยนะครับ1 2 3และ หล่อเท่การ์ดธรรมดามันก็ยังสวยเลยนะจะบอกทุกคนนะครับว่าเกมนี้ปกติถ้าเล่นการ์ดเกมอื่นน่ะเขาจะมีกำหนดว่าห้ามใส่ใบซ้ำเกิน4ใบใช่ไหมห้ามใส่ใบซ้ำเกิน4ใบสำหรับเกมนี้คุณจะใส่ตัวเดียวทั้ง deck ก็ได้นะครับแต่มันเล่นไม่ได้แค่นั้นเองเขาไม่กำหนดตรงนั้น แต่ก็กดเหมือนวอลเล่เลยถ้าคนรับก็ห้ามเซตอะไรเงี้ยคนเซตก็ห้ามตกอะไรเงี้ย1 2 3โอ้โหมาแล้ว ทีมคุณนี่ครับมาแล้วนะครับตัวแรกสวยไหมเขาไปเข้าแก๊งไงตัวนั้นแหละเรียบร้อยมาแล้วครับ ระดับแรใบแรก1 2 3และ ไอ้เฮีย ที่ผมด่าเฮียคือมันออกเนโกมะนะครับอันนี้ไม่ใช่ run number เนาะแต่ว่าเป็น parallel อ่ะซึ่งผมคิดว่าทุกบล็อกอะมีแต่บล็อกนี้ออกเป็นเคนมะนะครับซึ่งนี่เป็นอีกประเภทหนึ่งที่เราจะได้เห็นกันในการเปิดการ์ดไฮคิวนะซึ่งบอกเลยว่าบอกแล้วการ์ดเขาทำสวยจริงเหมือนแบบเหมือนทองคำ
เคนม้า
24K อะคุณเกลียดที่มันออกแต่เนโกมะเนี่ยแล้ว run number กูล่ะจริงๆ run number จะออกกับการ์ดหน้าตาแบบนี้แหละแต่มีเลขถ้าเข้าใจไม่ผิดนะถ้าเข้าใจผิดก็อาจจะเจอ ในซองอีกรอบหนึ่งอ่ะต่อครับ ชอบเนี่ยคือตัวที่เขาชอบที่สุดแล้ว เมียชอบ และ โอเคคือต้องบอกว่าไฮคิวนี่ผู้หญิงเล่นเยอะนะผู้หญิงเล่นเยอะผู้หญิงชอบไง ชอบเนี่ยหนุ่มๆมีคนบ้าอยู่หลังกล้องคนนึงแต่รู้สึกเปิดไฮคิวแล้วคุณดู enjoy นะดูแบบไม่เกลือ
อืม
1 2 3และ อีเวนต์นะครับไม่ใช่อีเวนต์ไอ้นี่ใบธรรมดาผ่านมาประมาณเกือบครึ่งทางเราออกมาแล้ว2แต่ของข้างในก็มีของใช้นะพวกนี้คือการ์ดใช้ได้หมดนะครับแต่ต้องไปเลือกอีกทีหนึ่งอ่ะเนโกะอีกแล้วนะครับ เนโกะอีกแล้วนะครับ คาราซึโนะนิดหน่อย ทีมหัวม่วงทีมน้องโอยนะฮะแล้วก็
ว้าว
ว้าวอะไร
ของใช้
นี่ครับเนี่ยตัวบล็อกกระชอก น้องแว่น2 3และ
โอ
อีเวนต์
้
น้องบินว่ะ
ข้างหลังอ่ะ คางเงยามะ
คังเงยามะแบบ เฉยๆอ่ะ วานิลาขอคังเงยามะสักใบก็ยังดีถ้าจะให้เล่นคาราซึโนะอ่ะคือตอนนี้ไม่มีตัวอื่นเล่นได้เลยตอนนี้ไป 1 2 3และสืบโอเคอีเวนต์ครับ
มันหายไปไหนเนี่ยมันยังไม่ออกเลยมันออกมาใบเดียว
มันอยู่ก้นๆเนี่ยมันจะถึงแล้วคุณ มันใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วเพราะว่ามันเหลือแค่ประมาณ5ซองสุดท้ายนะครับ1 2 3และ จาน
จานมาทำเลย
มาคุมลูกทีม บอกว่ามึงไม่ต้องมาแล้วนะมันเยอะแล้วต่อมาครับ ซองนับถอยหลังนะ5นะอันนี้5ซองสุดท้าย1 2 3และ
โอ้พี่โอย
พี่โอยเสิร์ฟ5นะพี่โอยมานะครับก็น่าจะได้เล่น deck กันไหมเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อน ว่าการ์ดเขาสวยจริงนะครับ โอยไหมโอ
โอ้ยไม่ได้เล่นเด็กนี้
ยไม่ได้เล่น <laughs> 4ซองสุดท้ายจะมีอีกสักใบไหมฮะ1 2 3และ เนโกมะ ต้องบอกคุณอีกอย่างนึงนะว่าการ์ดเกมเนี้ยผสมได้หมดเลยนะครับไม่มีแบบ deck จำกัดสีคุณจะใส่ตัวอะไรก็ใส่ได้หมดเลยเขาไม่จำกัดเลยถึงผมจะบ่นพอจะมันไปใช้ก็ได้ใครจะไปรู้1ตัวไหนเก่งกูแย่งมาให้หมด2 3และ อยู่ไหนวะ ยังไม่มา2ซองสุดท้ายหรือมันมีแค่นี้
บ้ามันต้องมีสามใบดิ
ก็นั่นไงมันคือตัวนี้ เวอร์ชันนี้
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยต้องมีสามใบดิ
ไม่รู้ เราไม่รู้ rate เห็นแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใบนี้แหละ หมายถึงว่าเป็น ultra rare เอ้ย super rare
แต่เห็นตัวแล้วเหรอ
เห็นสีส้มดำอ่ะคิดว่าเป็นคาราซึโนะแต่ไม่รู้ตัวไหนอึ๊บ
โอ้ซ้
ฮินาตะ โอ้
ำก็สวยดีออกไปนั้น
สวยสวย สวยได้ใช้ก็โอเค เอาหน่อยเว้ยพวกเราอย่างน้อยได้ฮี2ตัวเว้ยและซองสุดท้ายนะครับ run number ยัง run ไหมแปลว่าเนี่ยแหละคือทุกซองอ่ะจะมีระดับเนี้ย3ใบแล้วก็ไปลุ้นนะว่าจะเป็นอะไรอีกใบหนึ่งถ้าไม่ PA ก็ลายเซ็นไม่ก็ run number แต่สิ่งที่ออกยากสุดคือ run number เพราะมันมีน้อยมากแล้วก็ เราได้ลายเซ็นมา1ใบถือว่าโอเค2 3 4เอาเปิดเกินไปทะลุเรียบร้อยนี่ครับ และนี่คือผลประกอบการของทั้ง2บล็อกนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าโอเคนะสำหรับพี่มองว่า1เลยเกมมันสนุกอยู่แล้วคือการ์ดเกมนี้มันสนุกอยู่แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเล่นยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนอีกนึงคอมเมนต์ไว้เยอะเดี๋ยวมาสอนเล่นรับรองสนุกจริงส่วน rate การเปิดการ์ดกับราคาเนี้ยอะราคา 1,400 บาทประมาณเนี้ยนะ หรือคุณอาจจะเจอราคาที่ถูกกว่านั้น อันนี้แล้วแต่ช่วงเวลาโปรโมชั่นใดๆ แล้วได้การ์ด rate ประมาณเนี้ยสำหรับผมผมโอเคนะ แล้วคือด้วยความที่การ์ดอ่ะมันเวลาจะเล่นจริงๆอ่ะมันต้อง balance ทีมดีๆ มันก็ใส่ตัวเก่งอย่างเดียวก็คงไม่ได้ มันก็ต้อง balance ด้วยแบบตัวเซตตัวรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การจัด deck ของคุณแล้วว่าคุณจะจัดไง แล้วเล่นแค่ 40 ใบครับ เกมนี้เล่นแค่ 40 ใบเท่านั้นใช้การ์ดน้อยมาก แต่ถ้าคุณอยากได้อย่างเงี้ยทั้ง deck คุณก็จะเปลืองตังค์หน่อยไปหาเอาละกัน และนี่คือ Haikyuu Vobaca Break นะครับเป็นการ์ดที่ผมกำลังออกกำลังกายอยู่ตอนนี้ มีคนบอกผมไม่ได้ค่อยออกกำลังกาย ผมก็เลยแบบเออหาวอลเลย์บอลเล่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวรอดูคลิปหน้า เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเลยว่าเล่นยังไง ดีป่ะ เดี๋ยวจะตบไอ้พวกเนโกมาให้หมดเลยที่มันอยู่หลังกล้องเนี่ย ด้วยการ์ด run number ด้วย
จะเอามาเล่นเหรอ
ใส่ deck ล้อเล่น โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะ ใครกำลังตามหาการ์ดไฮคิวหรืออะไรอ่ะ ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ แต่ถ้าแถวบางใหญ่อ่ะมาที่ Penguin Card Game มีให้แน่นอน แล้วเขาก็เล่นกันด้วยนะเขามีอีเวนต์ทุกสัปดาห์เลยสนุกแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแบบไม่เกลือนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายอุ้ย ดูสิ มันจะไปเกลือยังไงล่ะโอ้โห